เฮ้ย ยายแกรนนี่
พี่ดีเจไม่ต้องกลัว เดี๋ยวสโนจะปราบยายแกรนนี่เองค่ะ
เฮ้ยวันนี้เล่นอะไรกันดีอะไม่รู้ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วเข้าบ้านกันดีกว่าไหม ไม่อะ
เรามาเล่นซ่อนแอบกันไหม
งั้นก็ได้งั้นน้อยออกว่าใครจะเป็นน้อยออก ตัน
Okay.
โอเครอปิดตาหนึ่ง ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบหาแล้วนะ ป้องพี่จีเอา ป้อง ปีใหม่ฝนป้องปีใหม่
โหเจอแล้วเจอจนได้
ไปไป เฮ้ยพวกเราเล่นซ่อนแอบมันก็สนุกดีเนาะ ใช่ เฮ้ยเสียงใครอ่ะคุ้นๆเหมือนในเกมเลย
หันมาดูสิจ้า
เฮ้ย ยายแกรนนี่
เล่นซ่อนแอบกันตอนกลางคืนแบบเนี้ยยายเล่นด้วยสิจ๊ะ หนูหนูจะหนียายไปไหนจ๊ะ
นี่นี่ เฮ้ยมันน้องแมวนี่ใช่ เราต้องช่วยมันช่วยมันถูกคุณยายแกรนนี่กินแน่
เร็วเร็ว
จะทำยังไงกันดี ไม่มีทางเลือกแล้ว
หนีไม่พ้นหรอก พี่ดีเจไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสโนจะปราบยายแกรนนี่เองค่ะ
เฮ้ยสโนพูดได้โอเคสโนช่วยพวกเราด้วยนะยายแกรนนี่ยา ยา
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เย้ ในที่สุดเราก็จัดการยายแกรนนี่ได้ขอบคุณมากสโน อิสรภาพแล้ว บ๊ายบายไปทุกคนรีบเข้าบ้านเถอะก่อนที่ยายแกรนนี่จะเข้ามาอีกบ๊ายบาย
อ่า ไปน้องวีน เราไปเดินเล่นกันดีกว่า ตอนเย็นๆอย่างนี้ต้องพาน้องหมาออกมาเดินเล่น จะได้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะได้ไม่เครียด นี่น้องฮาโลวีน อ่าเด็กๆ นี่ทำอะไรกันอยู่ครับ
เล่น
เล่นกันอยู่เหรอ
เล่น ครับ
อ่า นี่ดีเลย เล่นกับน้องฮาโลวีนหน่อย เป็นหมาไซบีเรียนใจดี ลูบหัวมันได้เห็นไหมอ่า ไม่ทำอะไร เอาพี่บอกเล่นกับน้องดีๆสิเฮ้ยพี่บอก จะจูงน้องเองไม่ได้ เฮ้ย เอา นี่ดีเลย เล่นกับน้องฮาโลวีนหน่อย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย มันสัตว์ประหลาดนี่ทุกคนหนีแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
ไปแล้วอะไรมันอยู่ข้างหลังเดียว
มาหลบตรงนี้ก่อนเด็กๆเร็ว เข้ามาเร็ว หลบตรงนี้หลบตรงนี้ โอเค เอานั่ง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 โอเค เฮ้ยมันยิงมาแล้วไปแล้ว ตรงนี้ตรงนี้หลบตรงนี้อ่ะเด็กๆหลบไว้หลบอยู่ข้างหลัง
พ่อพ่อแล้ววิ่งอยู่ไหนอ่ะ
โอเค เออฮาโลวีนเหรอเฮ้ยฮาโลวีนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพวกเราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อไปช่วยฮาโลวีนเอง วีน
รีบไปนะครับ ระวังตัวด้วยนะครับ ตัวด้วยครับ
วีน เฮ้ย ไปมานี่ฮะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ
ฮาโลวีนพูดได้เหรอ
เดี๋ยววินยิงพลังใส่สัตว์ประหลาดเอง
โหมีพลังวิเศษด้วยอ่ะงั้นใช้เลย เย้โหน้องวีนเก่งจังเลยเป็นหมาที่มีพลังวิเศษด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยสุดยอดมากเดี๋ยวกลับไปจะให้กินอาหารอร่อยๆเลยอืมเนี่ยใกล้ค่ำแล้วอ่ะไปพวกเรากลับบ้านกันดีกว่าไปเด็กๆไปเอาไปอ่ะน้องวีนไปวิ่งเล่นเลย
การ์ตูนเรื่องโปเกมอนเนี่ยสนุกเกินเลย
น้องดีเจ เดี๋ยวพ่อไปรับแม่ก่อนนะอย่าลืมเอาข้าวให้บอกกินด้วยนะโหดูสิมันน่าสงสารจังเลยหิวข้าวแล้ว โอเค เอาข้าวให้บอกกินด้วยพ่อไปก่อนละ
ครับ
บอกอยู่เนี่ยแหละเป็นเพื่อนพี่ดีเจ
เฮ้ยต้องให้ข้าวหมาเองอีกแล้วดูสิฮาโลวีนกับโรบอกดื้อจะตาย งั้นเราค่อยให้ดีกว่าให้พ่อกับแม่ให้ดีกว่า โอ้ยปวดห้องน้ำ เฮ้ยสบาย เอ้าเราบอกฮาโลวีนพวกแกยังอยู่ในบ้านอีกเหรอ
น้องดีเจ คืนนี้ให้หมานอนในบ้านนะลูก อากาศข้างนอกมันหนาว
เฮ้ยสกปรกซะขนาดนี้ จะมานอนในบ้านได้ยังไง งั้นพวกแก ออกไปเลย ออกไปเลย อือออกไปเลย ออกไปเลยสิน้องวิน เออยุ่งยากจริงๆเฮ้ยปิดบ้าน แล้วมานั่งดูทีวีอย่างสบายใจต่อดีกว่า
อืม น้องดีเจ ทำไมเป็นเด็กที่ใจร้ายอย่างนี้ล่ะเนี่ย ไม่ได้แหละ แบบนี้เราต้องให้บทเรียนน้องดีเจสักหน่อย โอม น้องดีเจจงสลับร่างกลับมาบัดเดี๋ยวนี้
ป่านนี้ทำไมดีเจยังไม่เข้ามานอนในห้องเนี่ย สงสัยหลับหน้าโซฟาอีกแน่เลย ไปตามหน่อยละ อ่ะคิดไว้แล้วว่าต้องหลับตรงนี้อากาศหนาวๆน้องดีเจ น้องดีเจ
เฮ้า เฮ้าเฮ้า
เอ้าเป็นอะไรเนี่ยฝันเลยเนี่ย
เฮ้า เฮ้า
นั่งให้ดีนั่งให้ดีเออ
เฮ้าเฮ้าเฮ้า
นั่งให้ดี
เฮ้า
เป็นอะไรเนี่ยไปไปนอนในห้องมาเร็วตามพ่อมา
เฮ้า เฮ้า
เออ
เฮ้า
นอนในห้องนอนในห้อง
เฮ้าเฮ้า
เฮ้ยเดี๋ยว นี่จะเล่นหมาอะไรเอ้ายืนขึ้นให้ดียืนขึ้นให้ดีเออ
เฮ้า
โอ้ละเมอเป็นหมาอีกแล้วไป เดินให้ดีสิลูกเออแปลกคนจริงๆเฮ้ยละเมออะไรเนี่ยก็เหมือนคนตื่นไม่เล่นแล้วไปนอน เอ้า
พ่อครับพ่อครับ พ่อครับอยากนอนในบ้าน อยากนอนในบ้าน พ่อครับช่วยเปิดประตูหน่อย พ่อครับ ช่วยเปิดประตูหน่อย นะผมอยากนอนในบ้านมันหนาว อยากนอนในบ้าน พ่อครับช่วยเปิดประตูหน่อย พ่อครับ ช่วยเปิดประตูหน่อย นะผมอยากนอนในบ้านมันหนาว มันหนาว พ่อครับ
ตอนนี้เรื่องราวกำลังสนุกทีเดียว น้องดีเจสลับร่างกับพี่หมาโรบอกไปแล้ว ตอนต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ